Who? Be faster. Got him.
Right here.
One enemy remaining.
Three. Outrun me? Your fault. Stay down.
Stim beacon down.
Three.
One enemy remaining.
เจ็ดหน้าเจ็บสลิงไปแล้ว
Who? Be faster.
อ่า
Got him.
มันอยู่ไหนอะ
วางไปไหนแล้วไม่รู้
One enemy remaining.
เฮ้ย มี
เสียงกระโดดขึ้นมา
มันแน่ เช็ค เอ เอฟ เค
Enemy kill.
โอ้ยเก้าเจ็ดต้องใช้ความเคยชินเจ็ตสักแป๊บหนึ่งว่ะ
Smoke's down.
ขึ้นข้างบนเลยไก่เคลียร์บน
Give me those.
เฮ้ย
โอ้มันลงมาตอนไหน
เพื่อน
เก้าเก้า
One enemy remaining.
ไม่น่าอยู่ไหนอะอุ้ย เอ้า เกิด
ไม่กูไม่รู้มาถึงเลน่าแล้ว
มันไม่ช่วยกูสักทีในสลิงตัวหนึ่งเฮเว่นตัวหนึ่ง
ไก่รีบมา
กำลังไป
สลิงสกาย
โอ้โห เฮ้ย
ก็หมดเลย
มันว้าไปไหนวะ
Last player standing.
เล่นไหนดู
พี่กี้เดี๋ยวเล่นกลางแล้วปาใส่ระเบิดใส่เนี่ย แล้วบูมบอดใส่นั่นอะแล้วเดี๋ยวเข้าซ้ายรัว
บอดไม่มีไม่มีตังค์
เข้าซ้ายเหรอ
มันวิ่งมาไว
งั้นสโมกกลางไว้เลยแล้วกันจบ
เฮ้ย
Three.
ดีนะเข้าหัว โอ้สี่สิบ อ่ะ
One enemy remaining.
สวย
ไม่มีอ่ะเฮ้ย
Give me those back.
เล่นลึกอ่ะ
ลูกสลิงมาตัวหนึ่งซ้ายพี่กี้
โอ้ เจ็บปวด
Blocking sight.
เอ้ามันอยู่ใน smoke แล้วเมื่อกี้ไปได้ไงอะ
มกใคร
smoke บนตรงนี้ ไปได้ไง
Got your trail.
smoke ปิดกลางให้หน่อยพี่หมูขวาเฮ้ย
ก็ออกมา
เลยหน้าเจ็บอยู่
เข้ามาละ
Reloading. Blocking sight.
ไปเลยไปเลยเข้าเลย
โอ้โห
กูสวยแล้ววะ
Headshot. Enemies B.
One enemy remaining.
โอเมนเล่นนี่เนี่ย
เกิดเคลียร์นะ พี่กี้เช็คขวาดิอยู่ในสโมกแน่เลย
ไม่รู้บีเมนเคลียร์ยัง
แปดสิบ
ขึ้นไปข้างบน
เนี่ยนั่งไม่แฟดสวนเลย
เห็นเหี้ยเลย
โอ้โหสองออฟเลยว่ะ เอเงียบ
บีเต็มเลย
Spike down B.
เฮ้ยทำไมมาข้าง หลังกูแทน
One enemy remaining.
ไงล่ะมึงเมาควัน
อะไรวะ
ให้มันเล่นได้แค่สองฝั่งนะฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
งงไปหมด
ไปวางสมองไหนวะเอาตัวเนี่ย
One enemy remaining.
เอ้าไปกลางแล้ววะ
ไปนะ
Flawless.
มีนะ
เพื่อนดบดี
เออ
พี่กี้ยกไปเดี๋ยวผมเล่นกลางให้ โอ้โหปุ๊กปุ๊กโอ้โหสองนัดติดเลยพี่กี้
เฮ้ยเข้ามาแล้วเหรอ
อืมตายไปแล้ว
Spike planted.
โอ้ย
Many enemies say. Still in sight.
หลังหน้าตุ๋ยแล้วนะ
Cutting their vision.
No charges left.
เฮ้ย สี่ตัวมันจะเล่นในไซส์หมดเลยเหรอ
โอ้โ
Last player standing.
ในซ้ายหมดเลย
หหัวแตก
Get out of my way!
ตัวเดียวปะ
You want to play? Let's play.
มันเล่นหลายที่นะ เฮ้ย
แม่งตามมาว่ะ
What's this?
อ้าวหนูเดียวเหรอ เห็นกี่ตัว
Give me those back. Give me those back.
Spike down A. One enemy remaining.
You were pitiful.
There.
เจอมีดสปาโอ้โหมีดห้าสิบโดนไปกัน
Going back in.
สามเล่มว่ะ
มันจะเล่นใช่ไหมไก่จะได้ไม่ควัน
เล่นเล่นเดี๋ยวผมเล่น
เอ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอควันปิดตอนมึงถอยดีกว่า
Let's go.
ถ้ามันดันมา
สโมกกลาง
One down.
สมมติฝาเข้าเฮเว่นไปเนี่ย ปิดเลยแล้วกันนะ
ไปเลยไปเลยกลางเข้าละ
กลางมีอีกคน
ผมเล่น ออฟ
I've got your trail.
มันไม่ชอบเล่นในสโมกอ่ะ
เฮ้ยเอก็มีว่ะ เรียบร้อย
อืม
แต่เลน่ายังอยู่นี่
Here.
เมื่อกี้นะ อยากจัดผมต้องไปเปลี่ยนปืนว่ะพี่หมู
อยากแล้วไก่ มาควันไว้
พอขอพี่เบียร์ก่อนแป๊บหนึ่ง
Spike planted.
ลูดสลิง
สลิง
กะแล้วช็อตเดิมเดิม แป๊บนะ
Last player.
เฮ้ยมันลากไม่สุดร้อยยี่สิบ
ลากไม่ได้มันติดไอ้เนี่ย
มีอติปะ
มีมีกูรอมันวางอยู่ ดูให้หน่อย
Got him.
เฮ้ยดีแล้ว
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เช็คเลยกูมันมันมันปล่อยผมไว้ด้วยว่ะมันไว้ชีวิตผมว่ะ
มันรอเก็บแบบสี่ตัวป่ะ
ขอแล้วกัน สงสัย
กูก็เกือบตายไป
มาก่อนแล้วสึกรอด ผมยังไม่โยกนะ
เออ
ผมจะดัน
โอ้โหเมนกูอีกแล้ว สี่สิบ
เหมือนเจ็ตมันถอยอะกับเลน่าเอา
กลาง
เมื่อกี้เจ็ตอยู่ไหนวะ
ที่เสียงมนุษย์กลางคิดเองปะวะ มีสกายฮิวดิ
Here.
กลับเกิดหมดเลย
One enemy remaining.
ไปข้ามให้ได้ตัวท้าย
I suck.
Defenders win.
วัน ที่
I'm bored. Let's go.
ไอ้เลน่าก็ตกใจเลน่าก็ดูจอมาโวยวายใหญ่เลย
แม่งเห็นวิ่งปล่อยเสียงวิ่งกลับกันไปหมดเลยที่นี่ยังรออยู่อีก
ออกแล้วทามมิ่งสกายมันเฟี้ยวอยู่เมื่อกี้
จริงเพียวจัด